สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม อ่า Extraordinary นะครับผม กันอีกเช่นเคยครับ ช่วงนี้เล่นบ่อยครับ กดมาเป็นตัวชื่อว่าดุ๊กดิ๊กนะครับ เป็นตัวเมจฮะ แต่ผมเอาเมจมา เอาเมจมาโลมครับ ไม่สนใจครับ อันนี้ skill อะไรมั่งยังไม่รู้เลยนะครับ ทำลายล้างใช่ไหม กระเด็นไปเหรอ ถ้าโดนศัตรูจะกระเด็น อืม ไหนลองดูสิ อุ๊ย นี่น่าจะเป็น stun นะฮะ อืม อืม กระเด็นครับ ทำ damage แล้วก็กระเด็นครับ skill ที่สองน่าจะเป็น slow นะ แล้วพวกเขาหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ครับ งงๆครับ เอาเราไปยืนอะไรตรงนั้นอ่ะเพื่อน เล่นตอนกลางคืนนะครับ ไม่รู้เจอบอทหรือเปล่า ดูจาก step แล้วไม่น่าใช่บอท โอ้โห แล้วผมวาง skill อะไรไปวะนะ ไม่ได้โดนอะไรเลย อยู่แต่ในป้อมครับ เพื่อนโดนครับ ช่วยอะไรไม่ได้ด้วย กลับบ้านดีกว่ามั้งเพื่อน โอ้โห ตรงกลางมีสองตัวครับ เพื่อนเราก็จะตายแล้วครับ งานงอกครับ บอกเลย ผลักเข้าป้อม นี่ไง อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะ อืม กดสร้างตึกขึ้นมาเหรอ เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะครับ อ้าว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  อันนี้อันนี้ โอ้โห งานงอกครับบอกเลย ไปไหนล่ะเพื่อน ทุบไปก่อนหนึ่งที เพื่อนเพื่อน เลือดเราจะหมดแล้ว เพื่อนเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยสิครับ เล่นอย่างนี้ ยังไงกันดีล่ะเนี่ย อ้าว เข้าไปแล้วครับ วางลูกตุ้มไปก่อนหนึ่งที โอ้โห ทีเดียวครับ โอ้ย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 โอ้โห เรียบร้อยครับ อื้อหือ แตกครับผม อันติผมคืออะไรอ่ะ กีดขวางสร้างสรรค์ อืม แต่อีกที แต่อีกที จะระเบิดเหรอ อ๋อ แต่อีกทีจะระเบิด โอเคครับ เละเทะยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย อ้าว โอ้โห ลูกตุ้มปิดชีพครับ จังหวะนี้ ด้านล่างมีปัญหาครับ วิ่งไปด้านล่างรัวๆแล้วครับ มาทางนี้ดีกว่า ไอตัวนี้ตะกี้ที่ฆ่าเราใช่ไหม ใช่สิ แกนั่นแหละ แกนั่นแหละ มาอีกแล้ว อ่า ยังไงอะ ตายแน่นอน อื้อหือ แดดหนีไม่ได้อีก ตีป้อมเลยเพื่อน ได้ป้อมแน่นอนจังหวะนี้ ไม่มีใครมากวนแล้วครับ ไม่มีใครมากวนเราแล้ว ทำอะไร ทำอะไรเหรอครับ เข้ามาทำอะไรครับ เอาเงินก่อน ฟาร์มก่อนครับ จังหวะนี้ โอเค ตรงกลางน่าจะมีปัญหาอีกแล้ว ไปช่วยตรงกลางก่อนครับ โอเค โอ้โห อ้อมมาแล้วครับ อ้อมมาจากด้านหลัง อยู่ที่ผมแล้วจังหวะนี้ อ้าว โดนครับ จังหวะนี้โดนครับ อืม วางดักครับ กว่าจะระเบิด อืม ด้านบนมีปัญหาครับ ป้อมกลางน่าจะโดนผมตีเป็นที่แน่นอนครับ จังหวะนี้ เข้ากันมาแล้วครับ เก็บครับ เก็บ เรียบร้อยครับ ด้านบนครับ ด้านบนเพื่อน โอ้โห อืม จะวางลูกตุ้มไปสักหนึ่งที เกือบครับ เกือบ กัดล่างก่อน บนแตกเป็นที่เรียบร้อย ลงไปกันข้างล่างกันก่อน ตัวนี้เล่นยากนะ ผมว่าเนี่ย อื้อหือ เสียวิ่งเร็วเลย โดยใช้เหตุเลย แน่ อืม วางดักครับ อย่าไปเข้ามาครับ ตัวนี้เล่นยากจังเลย รู้สึกนะ โอ้โห แล้วตรงกลาง มีประเด็นแล้วครับ งานงอกแน่นอนครับ อ้าว เพื่อนเก็บได้ครับ ไม่ต้องถึงเราแล้วมั้ง จังหวะเนี้ย ตีป้อมครับ เฮ้ย โอ้โห งานงอกครับ โอ้โห รอดวุดวิด วุดวิด บอกเลยว่าวุดวิด กลับบ้านครับ ไม่กลับเละแน่ เล่นยากจังเลยอะตัวเนี้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน ป้อมกลางเพื่อน ป้อมกลางมีปัญหาแล้ว เอาเลย เอาเลย แตก จะเอาปะล่ะ นี่ไง อ่ะ ยังไง ทีเดียว ไม่น่าเหลือ โอ้โห ไปไหน แตก โอ้ โดดหนี เฮ้ย โดดหนีได้ด้วยครับ งานงอกแล้ว นี่ไงล่ะ เป็นผู้รับเหมาครับ อดีตเป็นผู้รับเหมา ระเบิดตึกครับผม รอจังหวะนี้มานานแล้ว my friend เข้าไปแล้วครับ โอ้โห อุ๊ย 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 โดนกู้นัว โดนกู้นัวกันอยู่ โอ้โห เพื่อน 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 เราช่วยนายไม่ได้นะ โอเค ช่วยเพื่อนได้ครับ หนีครับ จังหวะนี้ต้องหนีแล้วครับ โอ้โห ก็ตามมาสี่โดนนะนั่นน่ะ โอ้โห เจ็บ เจ็บหนัก บอกเลยว่าเจ็บหนัก มานาหมดครับ กลับบ้านนะครับผม เติมมานากันก่อน ถ้ามานาไม่หมดผมไม่กลับนะ เมื่อกี้ ยังไง มีการนัวกันครับ ไล่ตามกันแล้วยิงไป โอ้โห เหลือเลือดประมาณสองข้อ ได้ไม้เท้าเวทมาแล้ว อันนี้จะแรงมากครับ นี่ไงล่ะ โดนลูกตุ้มระเบิดทับ โอ้โห จะมายิงอะไรเขาล่ะ จะมาทำอะไรเขา นี่ไงโดนนะ โดน โดนนะ เจ็บนะ เจ็บนะ บอกก่อนเลย บอกก่อนเลยว่าเจ็บ เพื่อนโดนครับ ต้องเข้าครับจังหวะนี้ ต้องเอาแล้วครับ อือหือ แล้วยังไงครับ เพื่อนเราโดนนัวเนียกันอยู่ครับจังหวะนี้ ต้องเข้าครับ โอ้โห แล้วเข้าไปแล้วจะซวยเองครับ วิ่งหนีครับ อื้อหือ โดนนะ นี่ไง เล่นกับเล่นนะเด้ มาเด้ มาเด้ จะเอาเหรอ อยู่ในนี้เปล่า ยังอยู่ ยังอยู่ โดนนะ โดนนะ แตกนะ แตกนะ โดน ทับไป นี่ไง ตามต่อ แตกแน่นอนครับ แตก ทับไปครับ แรมเพจ โอ้โห โดนครับ โอ้โห เจอลูกตุ้มครับ ลูกตุ้มยักษ์ หัวแบะฮะ จังหวะนี้ เจอทับไป อย่ามาสดซ่ากับพี่ อืม ดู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  ดูชื่อดุ๊กดิ๊กแล้วดูนั่ง นี่ ดูการนั่งของของพี่แกเขาแม่ นึกว่ามาเฟียอิตาลี ดิกเท้าด้วยนะครับ ดูครับ นั่งกระดิกเท้าด้วยครับ พี่ดุ๊กดิ๊กของเรา จะมีคนมาจัดการผมครับ ช้าไปมั้งเพื่อน แต่มาทำอะไรเพื่อนเราเนี่ย ฮะ อุ๊ย นี่ไงระเบิดไปหนึ่งที โดนครับ โดนลูกตุ้ม โอ้โห กดวิ่งเร็วไปจังหวะนี้ ไปไหน อุ้ยเพื่อนจะโดน เพื่อนจะโดน ช่วยเพื่อนก่อน หลุดไป หลุดไปจังหวะนี้ ผมนี่แหละ โอ้โห งานงอกแล้วครับ บอกเลย ยังไง อืม ทีมนู้นก็ไม่เบาครับ แม่ สิบสองเท่าครับ เอาเรื่องอยู่นะ อยู่ด้านบนหนึ่งสามตัวครับ ไม่เก็บอะไรกันหน่อยเลยเหรอ เก็บเสือก็ได้มั้ง เอาไหม จะไปสู้ไปบวกกับคนอย่างเดียวเลยครับ จังหวะนี้ลงกันไป โอ้โห โดนครับ งานงอกแล้ว บอกเลย ช่วยเพื่อนไว้ แตก อื้อหือ ทีเดียว ดันผลักไปก่อน แล้วผมเข้ามาทำไมวะเนี่ย หนีแล้วครับ บอกเลย ไม่มีใครตามอ่ะ โอเค กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม วาร์ปหนีไปก่อน อ้าว โอ้โห นี่อะไร อะไรกันเนี่ย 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 จะใส่กันอย่างเดียวเลย แตกนะนั่นน่ะ ทีเดียวนะนั่นน่ะ โอ้โห โดนหนีไม่ได้อีก เฮ้ย เกินไปแล้วมั้ง อุ๊ย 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 เขาจะเอา เขาจะเอา เล่นยากครับตัวนี้ นี่ไงเรา ตึกระเบิด ได้ซิดไปครับ เพื่อนเก็บ โอ้โห เอาครับ ด้านบน แล้วสกอร์อยู่ที่ สิบห้า เท่าครับ สูสีสุดๆ แต่เรื่องป้อมนี่คือเราได้เปรียบนะครับ ทำลายไปถึง สามป้อมในแล้วมั้งนั่นน่ะ ใช่ไหม เหลือป้อมสุดท้ายครับ รอจังหวะครับ โดนนะเพื่อน โดนนะ อีกชุดเดียวด้องครับ เดี๋ยวดูนะ นี่ไงเรา ชุดเดียวหาย แหม เพื่อนก็เก็บไปเหมือนกัน ยังไงล่ะจ๊ะ ด้านล่างมีปัญหาครับ ไล่กันมาครับ จังหวะนี้ ผมเข้าไปนี่มีนัวแน่นอนครับ อ้าว เอายังไง ตายสองครับจังหวะนี้ โอ้โห โดน ลูกตุ้มทับ โอ้ ไม่โดน โอ้โห อันติไม่โดนครับ จังหวะตะกี้ โอ้โห เสียดายมาก ไม่งั้นเรียบร้อย นี่เดี๋ยวเพื่อน ตีกบ ตีกบเพื่อน ตีกบ ตีกบดีกว่า ตีกบดีกว่า ระเบิดไปหนึ่งที โอ้โห เพื่อนโดนครับ ตาย อืม ไม่ถึง มานาจะหมดแล้ว เอาแล้ว เพื่อนตายเกือบทั้งทีม โอ้โห นี่วิ่งเร็วที่สุดแล้วเหรอ ดุ๊กดิ๊ก สมชื่อดุ๊กดิ๊กจริงๆ เอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิ มาแล้วเนี่ย พระเอกมาแล้ว พระเอกของงานมาแล้ว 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 นี่ไง รัวครับ รัวครับ เอาละ เริ่ม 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 เริ่มโอเคครับ เริ่มโอเคกับดุ๊กดิ๊กแล้วฮะ เข้ามือครับ เริ่มเข้ามือแล้วครับ สกอร์ ยี่สิบต่อสิบแปด ครับ สกอร์คิวรวมครับ จังหวะนี้ สูสีฟุดฟุด สิบหก นาทีผ่านไปแล้วครับ อืม ว่าไง ล็อกคิด ว่าไงเพื่อน อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เจ็บครับ เจ็บ ขี้ ขี้แรงแล้วครับ ไปไหน ไม่จะกลับบ้านเหรอ ไม่ให้กลับหรอก มา มาดิ เรียบร้อย เพื่อนตีป้อมจบไปได้ครับ ไม่ได้ไปร่วมกับเขาเลยครับ มัวแต่ยุ่ง จะ จะหาตัวคิวอยู่นะ ชอบชนะไปได้ครับ แหม ใช้เวลาไปพอสมควรนะ เกมนี้ อ้าวโห บอกแล้วมันต้องเป็นของพี่น้อง เอ็ม วี พี เนี่ย นักเป็นปืน ธันวา ดุ๊กดิ๊กครับ เสียดุ๊กดิ๊ก แหม นั่งเก้าอี้กระดิกเท้าครับ โคตรเท่เลยทีเดียว เดี๋ยวดูครับว่าจะเป็นยังไง ได้ลิสเปทะเลมาอีกหนึ่งอันครับ สกอร์คิวค่าเจ็ดตายหนึ่ง แอสซิสต์เจ็ดครับ ร้อยคะแนนเต็ม ทำ damage สูงสุดครับ assist มากที่สุด แล้วก็ kill มากที่สุดด้วย ได้ godlike ไปด้วยครับ ฆ่าเจ็ดตัวรวดโดยไม่ตายนะ โอ้โห ทำความเสียหาย ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าหมื่นห้าพัน ครับ เกือบแสนน่ะ damage เกือบเหยียบแสน รับ damage น้อยที่สุดในเกมเลยครับ สามหมื่นสามพัน เท่านั้น สิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยืนตำแหน่งดีมากครับ เสียดุกดิกของเรา โอ้โห ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ แต่ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะ ตัวนี้ แต่เล่นได้ไหม ก็ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้นะ ก็แล้วแต่คนถนัดแหละนะครับผม ก็โอเคครับ จบไปครับสำหรับเสียดุ๊กดิ๊กของเราในวันนี้ ก็เดี๋ยวติดตามครับ คลิปหน้าจะมาเล่นตัวไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ